สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง GOTENSWAN อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปที่ค้างไว้จากคลิปที่แล้วนะคะ นั่นก็คือคลิปรีวิวมอนั่นเอง ซึ่งคลิปที่แล้วเป็นคลิปแค่ถ่ายชีวิตนักศึกษาเนาะก็จะไม่ได้รีวิวมออะไรมากมาย แต่ว่าวันนี้ก็จะเก็บบรรยากาศเก็บสถานที่ในมอให้ได้มากที่สุดนะคะ ไงก็ไปเจอกันในมอเลยนะคะ เจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หอในนั่นก็คือหอลำดวนนั่นเองนี่ หอลำดวนนะคะ ก็จะเป็นหอพักนักศึกษาที่นักศึกษาปีหนึ่งทุกๆคนนะคะ ต้องเข้ามาพัก แต่ว่าอันนี้จะเป็นโซนหอชายเนาะโซนลำดวนก็จะมีลำดวน1
ใช่
2 3ลำดวน4 ถึง 7นะคะ ที่จะเป็นหอหญิงแล้วก็จะมีหอ F กับหอสักทองที่เป็นหอหญิงเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศ รอบๆกันดีกว่า
คุยกันเลยหรือเดะ
ใช่
ใช่
อุ้ยถ่ายกูเลยขอร้อง
จะไปไหน
จะไปเรียนครับ
อันนี้จะเป็นนักศึกษารุ่นพี่นะคะ ก็จะมีบางคนที่จะสามารถอยู่หอในได้
อยู่หอในได้
ใช่ครับ
ก็สำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ
คือแบบ
ร้องขอที่จะอยู่หอในต่อใช่
ใช่ใช่
ก็จะสามารถอยู่หอในได้อย่างรุ่นพี่สองคนนี้ เจอกันค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
โอ้ย
ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถเจมคาจาก L1 ไปยันที่ที่นางคนนี้เรียนเลยนะคะ ก็คือจาก L1 ไปฝั่งนู้นเลย ก็จะเห็นบรรยากาศในมอเยอะอยู่นะคะคนอาจจะงงว่ารถเจมคาคืออะไร
อือหือ
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
รถเจมคารถเจมคารถเจมคา
แล้วเราจะพาไปดู สุดท้ายก็ต้องมา หอลำดวนอีกรอบนะคะ เพราะว่าลืมถ่ายครัวลำดวน แล้วก็ถือโอกาสนี้กินข้าวด้วยเลย มาก็ได้ เท่าไหร่คะ
10 บาท ยูทูบเบอร์สาว จริงแม่
ยูทูบเบอร์สาวสอง
เอาไม่ใช่ผู้ชายเหรอ เราไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
แต่ จะว่าไปแล้วครัวลำดวนนี่คือเปลี่ยนไปเยอะมากถ้าทุกคนได้เห็นน้องปีสองน่าจะได้เห็นเนาะ
อืม
แต่ปีหนึ่งน่าจะไม่ได้เห็นอีดอกเปลี่ยนเยอะจริง
ใช่ปีหนึ่ง
ก็เปลี่ยนเยอะจริงอ่ะเปลี่ยนเยอะมากยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามกันเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะเจอกัน รอเราเจม
ฉันอยากเป็นดาราหลักช่องเนี้ย ฉันเป็นได้ไหม
เป็นได้
เป็นได้เนาะ
วันนี้ไอฮามหล่อนจะเยอะที่สุด
จริงปะ
จริง
สุดยอด
ความปะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ที่สองนะคะก็คือสวนสุขภาพ
ยา
นู่น
นู่นเห็นไหม นะ
เดินผ่านอย่างเดียวมันเหมือนกับ
จะ มาวิ่งรอบๆมันจะมีทางเดินอะแล้วก็มีเครื่องเล่นตรงนู้น เห็นไหมอะคือ
เป็นกีฬาเบาๆเนาะ
ใช่เขาเห็นไหมอะข้างในกล้องนะ
นี่ อันนี้ก็จะเป็นสนามเทนนิสนะคะคอร์ตเทนนิสส่วนด้านซ้ายมือเรานั้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำ
ใช่
ดูเป็นไกด์ป่ะ
ดูเป็นไกด์
ดูเป็นมัคคุเทศก์วันนี้
จริงก็นี่ไงเราเรียนท่องเที่ยวไงแม่
ใช่เราจะเป็นไกด์นำทัวร์นะคะส่วนที่เรากำลังจะเดินไปอยู่นี้เขาเรียกว่า stadium indoor นะคะ stadium indoor ก็จะเอาไว้สำหรับให้เราใช้ในการทำกิจกรรมของเด็กปีหนึ่ง กิจกรรมมหาลัยที่แบบต้องใช้คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ถึง stadium indoor แล้วนะคะซึ่งชื่อเต็มที่เราเพิ่งรู้เมื่อกี้นี้เลยคืออาคารเฉลิมพระเกียรติเนาะอย่างที่บอกนะคะว่าจะเป็นสถานที่เอาไว้ทำกิจกรรมสำหรับเด็กมหาลัยอย่างเช่นกิจกรรมมอที่ต้องใช้คนเยอะๆก็จะเอาไปอยู่ในนี้ อันนี้คือภายในอาคารของ
ภายใน อาคารรอบนอก
Stadium Indoor นะคะ ใช่อาคารด้านนอก
ด้านไหน
ด้านในจะมืดมากเพราะว่าไม่ได้เปิดไฟ
มืดมากเห็นไหม เห็นอยู่นี่ไง
หรอด้านในของ Stadium Indoor
กว้างขวางมาก
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะได้มีใครเข้ามาใช้นะครับแล้วก็จะเป็นการใช้อุ้ย
อุ้ย
การ กว่าเราจะได้ใช้ก็คือเราต้องมีกิจกรรมมอหรือกิจกรรมสำคัญของมอนะคะเราถึงจะได้เข้ามาใช้เนาะเดี๋ยวเราจะพาไป stadium outdoor
ตรงนู้น
ข้างๆ อันนี้ก็จะเป็นภายในของ Stadium Outdoor นะคะนี่ ก็จะเป็นพวกลานกีฬาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เอาไว้ซ้อมเชียร์เนาะ เหนื่อยขอพักก่อน ขอพักก่อน อันนี้รอเพื่อนเข้าน้ำอยู่นะคะ เห็นแล้วมันก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆตอนอยู่ปีหนึ่งนะคะ ตอนที่เข้ามามใหม่ๆ ตอนนี้ก็ปี4จะจบแล้ว ก็รู้สึกว่ามันไวมาก เวลาผ่านไปไวมาก ไวจนงงนะคะ เด็กๆที่เพิ่งเข้าปีหนึ่งใหม่นะคะ ก็อยากจะฝากว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเวลาตอนอยู่ปี4มันจะคิดถึงมากๆ มากๆจริงๆ ตรงนู้นเห็นไหมคะ ตรงนู้นก็จะเป็น ยิมโรงยิมนะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เข้าไปเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันเวลา เพราะฝนก็เหมือนจะใกล้ตกแล้ว เราต้องทำเวลาเนาะค่ะ ตรงนั้นจะมีทั้งสนามแบดสนามวอลเลย์ห้องฟิตเนส แล้วก็จะมีสตูดิโอสำหรับโยคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่สถานที่ต่อไปนั่นก็คือศูนย์จีน จะมีการตกแต่งเป็นสไตล์จีน วัฒนธรรมจีนเลย ซึ่งส่วนตัวแล้วไม่เคยมา เนี่ยครั้งแรกจริงๆที่เคยมา จะมีสถาบันขงจื้อเอาไว้เด็กที่สนใจในภาษาจีนสอบ HSK อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศน่าถ่ายรูป จริงๆ น่าแบบ ถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เสร็จจากศูนย์จีแล้วนะคะ เรากำลังจะไป D1 แต่ว่าก่อนผ่าน D1 เราก็จะผ่านหอ F ก่อน หอ F เนี่ยมันจะเป็นหอสำหรับนักศึกษาหญิงชั้นปีที่1 ถึงแล้ว อันนี้คือโซนนี้ก็จะเป็นโซนหอ F นะคะ ก็จะมีหลาย F เลย ซึ่งไม่รู้ว่ามีถึง F เท่าไหร่
F6
F6 ใช่ป่ะโอเค
อืม
ก็จะเป็นหอผู้หญิงหมดเลยเนาะ แล้วก็ข้างๆนี่จะเป็น D1 นะคะ จะเป็นตึกที่อเนกประสงค์มาก มีทั้งโรงอาหาร ห้องสมุด แล้วก็ห้องพักผ่อน ไอพวกไอร้าน AV อะใช่ป่ะ
แล้วก็อาคารเรียนอยู่ข้างบน
ใช่เป็นอาคารเรียนด้วย รวมไปถึงห้องทะเบียนอย่างที่คลิปที่แล้วบอกไป
อืม
ว่าจะมีห้องทะเบียนอยู่ตรงนี้ มีร้านคาเฟ่ด้วยข้างล่าง
ธนาคาร ใช่มีธนาคารด้วย
มีธนาคารด้วย เป็นตึกที่รวมทุกอย่างของมหาลัยนี้ไว้เลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไงเนาะเจอกัน เธอฉันเหมือนฉันลืมถ่าย รถเจมอะที่บอกอะว่ารถเจมคืออะไรอะ
ถ่ายแล้ว
ฉันได้บอกไปอย่างวะ
อย่างแต่ว่า
ก็คือว่ารถเจมคาร์นะคะ ก็จะเป็นรถ shuttle bus ที่เอาไว้รับส่งนักศึกษาจากจุดต่างๆของมหาลัย ก็จะมีจุดรับรถทั่วมอเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่มีรถขับมาเองก็สามารถนั่งรถเจมคาร์ไปสถานที่ต่างๆในมอได้นะคะ
คนเยอะมาก
เราถึงโรงอาหารD1แล้วนะคะ คนเยอะก็ต้องใส่แมสป้องกันไว้เนาะทุกคนเวลาอยู่กับคนเยอะๆก็ใส่แมสไว้ด้วยนะคะ เราไปดู
เกลียดปะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบโดยรวม คนเยอะมาก
อืม
ไปที่อื่นเถอะ <laughs> เดี๋ยวไปห้องสมุดกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านนอกห้องสมุดนะคะ ส่วนโซนด้านในนั้นก็จะต้องติ๊กบัตรนักศึกษาก่อน ซึ่งเราคิดว่าเราน่าจะไม่ทันในนั้นจะมีทั้งห้องสมุดแล้วก็จะมีโรงหนังด้วยนะ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ เดี๋ยว เสร็จแล้วเราจะพาไป ลานดาวกันนะ เหนื่อย ลาน AV มันไอ้นี่ด้วยใช่ปะมันเปลี่ยนใหม่
อืม
ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปดูร้าน AV กัน
แต่ว่าไม่รู้จะได้เข้าไปหรือเปล่าคนเยอะนะ
ว่า หรอ
ใช่ร้าน AV ที่ทำไมคนเยอะมากข้างล่างอ่ะ
งั้นลองไปดูก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูร้าน
เออเราไปดูก่อน
AV กันนะคะ เนื่องจากคนเยอะนะคะ เราก็เลย ไม่ได้เข้าไป แต่ว่าเดี๋ยว
คนเยอะมาก
เราจะพาทุกท่านไปพบกับตึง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 ไม่ใช่ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับลานดาวนะคะ
ลานดาว <chuckles>
หรือว่าลานสมเด็จย่านั่นเอง
ก็คือจะเราถ่ายภาพมุมสูงก็คือจะเห็นเป็นลานแบบเป็นรูปดาว
เป็นรูปดาวใช่ เดี๋ยวเราจะขึ้นเนินนรกแล้วนะคะทุกคน อีเนอร์อันนี้มันนรกจริงๆนะ พูดก็พูดเตอะ
มันชันน่ะมันเป็นเขา
มันชันมากแล้วก็
มันมองเป็นเขามาแบบทางขึ้นทางลงอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
ใช่ค่ะ ลานสมเด็จย่านะคะ ส่วนด้านบนถึงจะเป็นลานดาว ใช่ปะ
ใช่
ใช่
โอ๊ย
ส่วนใหญ่แล้วคนที่จะมาที่นี่ก็คือมาออกกำลังกายเนาะ แล้วก็มาบน
อืม ใช่
กับสมเด็จย่า เย้ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินไป E2
ใช่
คือทุกคนอาจจะงงนะคะว่าทำไม เราถึงเรียกอาคารต่างๆว่า E2 E1 D1 อะไรอย่างนี้ คือมหาลัยเราจะไม่เหมือนมหาลัยทั่วไปที่มหาลัยทั่วไปมันจะแยกเนอะว่าเป็นตึกสำนัก
ใช่ใช่
แล้วก็จะตึกสำนัก
เป็นสถานเป็นอาคารแบบมันจะมีแบบเป็นเขตเป็นเขตเป็นโซนเลยว่าอันเนี้ยตรงเนี้ยของ วิศวะตรงนี้ของ
ใช่
วิทยาศาสตร์อักษรต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไปที่นี่คือ
ใช่ ไม่มี
ไม่มีมันจะเป็นแบบตึกทีเดียวแล้วก็แบบเป็นชั้นๆเอานะคะ
ใช่ แล้วก็อีกอย่างของแม่ฟ้าหลวงนะคะ เราจะไม่เรียกคณะว่าคณะนะ เราจะเรียกว่าเป็นสำนักวิชา เหมือนจีนเนาะสำนักนู่นนี่นั่น
อืม
ตอนนี้เราก็นั่งพักกันก่อนนะคะ เดี๋ยว พักให้หายเหนื่อยแล้วเราก็จะไปสถานที่ต่อไปกันต่อ
อืม
สถานที่ต่อไปคือ
M Square
ใช่ M Square แต่ว่าก่อนจะผ่าน M Square เราต้องนั่งรถ JM ไปผ่าน 45 ก่อน เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าอาคารเรียนรวมของเราต้องผ่าน
C 3 C 3
C2 C3 แล้วก็ C5 ด้วยนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าอาคารเรียนรวมมันจะเป็นยังไงเนาะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอพักเหนื่อยก่อนไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก สภาพผม ยุ่งมาก
ไม่ไหว
ไปเราเข้าไปดูข้างใน นี่เอ็มสแควร์ เรารู้จักสวนนาปะ
ก็ส่วนหน้านู่นเนี่ย ฝั่งนู้นคือส่วนหน้า ตรงนี้เขาก็เรียกว่าส่วนหน้า
อันเนี้ยคำนี้เรียกว่าสวนหน้าแต่ว่าเมื่อก่อนมัน
ใช่เพราะ เมื่อก่อนไม่ใช่เอ็มสแควร์
ใช่เมื่อก่อนมันจะไม่ใช่ M Square นะคะเขาจะเรียกกันว่าสวนหน้าพอมาถึงปีเราอะมันถึงจะเปลี่ยนเป็น M Square เราก็จะได้เมื่อก่อนเราก็จะได้เห็นรุ่นพี่พูดว่าสวนหน้าสวนหน้าสวนหน้าซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ ส่วนหน้าเป็นไงก็ไปดูเรื่องบุญชูอ่ะ
หรอ
บุญชู
ที่เขามาถ่ายที่นี่ใช่ไหมงั้นก็ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ
I love สลับใช่ <laughs> เอามา
เอาที่แสง
แสงแสงแสงหาแสงมา
สวยๆ นี่ไปถ่ายตรงนี้จะได้เห็น
เออ
วุ่นวาย ก็จบแล้ววันนี้ถ่ายคิดว่าน่าจะถ่ายเยอะแต่ข้อมูลอาจจะไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรนะคะก็จะเก็บเป็น footage เก็บบรรยากาศเฉยๆเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ทุกคนไม่ต้องตกใจนะที่กลับมาหอเพราะว่าลืมเก็บ footage อีก2ที่ก็คือเขื่อนแล้วก็เขื่อนหลังมอแล้วก็ E4 นะวันนี้ก็เลยจะไปเก็บก็ด้วยความกลัวเนาะแต่ว่าที่เห็นชุดก็คือว่าจะใส่ชุดเดิมนะคะเพราะว่าจะไปเก็บ title เปิดคลิปใหม่ด้วยก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันเลยตอนนี้ก็กำลังรอเพื่อนอะไรให้แต่งตัวให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ E4 แล้วซึ่งเป็นตึกใหม่ที่เราอยากจะนำเสนอมากๆแต่เมื่อวานเราลืม <laughs> เพราะว่าแบตเราหมดแล้วอันนี้ก็เลยมาเก็บถ่ายบรรยากาศกันที่ที่เราชอบก็คือเราไม่เคยมาเรียนหรอกแต่เราชอบมาถ่ายรูปที่นี่มันจะมีมุมถ่ายรูปสวยมากเนี่ยตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้ตรงนู้นก็ถ่ายรูปได้ตรงนั้นก็ถ่ายรูปได้ เดี๋ยวจะ ไปให้ดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่านะคะว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง มีตึกเรียนเยอะมากแล้วก็เป็นตึกที่ค่อนข้างที่จะทุ่มทุนสร้างมากๆถ่ายรูปสวยมากที่นี่นะถ้าเกิดอยากถ่ายรูปแนะนำให้มาที่นี่เลยสวยมาก นี่ มาแค่นี้ <laughs> เราเก็บ footage อ๋อเราเหลือที่เขื่อนหลังมอเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปเขื่อนหลังมอกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เขื่อนหลังมอเขื่อนหลังมอแล้วนะคะนี่
ปีสอง กูยังไม่ได้มาตอน
คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนสถานที่อีกหนึ่งสถานที่ที่ทุกคนน่าจะรู้จักนะคะเพราะว่ามันเป็นมุมที่เอาไว้ถ่ายรูปสวยมากๆแบบไม่มีอะไรก็จะมาถ่ายรูปกันที่นี่ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นที่สุดท้ายแล้วนะคะของการรีวิวมอเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ ก็จบจริงๆแล้วนะคะสำหรับการรีวิวมอในครั้งนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าใครชอบมากอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย